ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้เหี้ยนั่นกระโหลกหายไป
บอกไปนะ พี่อะตอนแรกคือจะไว้ใจแม่งสักครั้งหนึ่งในชีวิตแต่ชาติแรกแม่งต้องให้โอกาสแต่
หายไปกับตา
เออนานๆนอนจะมีกองหน้าอย่างนี้
นัดที่เจอไอ้เหี้ยนัดนัดล่าสุดที่เจอคาราคาราเต้อะ
ไม่ใช่ไม่ได้เลยพี่
โยเคเลส โอกาสแม่งแต่แม่งยิงแค่ลูกเดียวโอกาสมันประมาณแปดเก้าครั้ง คือแบบกระจอก คอสคอสข้ามคานไหนปอเหี้ย กูจะด่ามันกากมันไม่มีความมั่นใจไงไม่รู้
นั่นเลยพี่ คนละคนเลยนะพี่
กลับกลายอยากให้ไปเอาวอเตอร์มาเดอร์มา
ไม่มึงไม่เอาเซ
อีติเก้ไหมพี่
พี่โคตรชอบเลย
โก้เหรอเซโก้อะ
ไอ้เหี้ยนี้กับ
ไม่เอาเซโก้เหรอ
ใคร
เบนจามินเซโก้
เซโก้นะ ไปไปพร้อมกันเลย
ใช่พี่ช้าไป
พักบอลดี
เซโก้กับโยเคเลส กับคลินตันกับ
มีคนเก้าแปด
เดฟพิกได้หมด มันช้าอะไรวอเตอร์มาเดอร์เล่นดีอะ
ต้องเล่น น้าก่อน
มันสไตล์แบบ
ดูกิติเก้ก่อนพี่นี่
ชิ่ง พรีเมียร์ลีกไอ้นี่คุ้มสุดในพรีเมียร์ลีก
เออแต่ว่า ดูมีทรงสุดอะ จะเอาไปโดว่าโหจะเอาไปโดมันอยู่ในนี้แล้ว
คุ้มสุดการาโชพี่ว่า
แต่ว่าดีแลบคุ้มสุด
เอ้ยใครชงจะไปดูครับผมนะ
แล้วเด็กเชลซี
ของดี
นะของดีนะเราเนี่ย
อืมดี
ตอนนี้ค่าตัวมันแปดสิบเจ็ดล้าน
ดีแลบก็ของดีเลย
แต่ถามว่าสู้ยูเคเรสได้ไหมก็ยังห่างชั้นกันอยู่
แล้วอ่ะ กระจอกไอ้เหี้ยเลิกพูดไปเลยสัตว์
จริงๆมึงไม่ควรเทียบอะตั้งแต่แรก
ดีแลบโหดไหมพี่ปอ
โอ้โยเค
เอาไปเก็บ
โอ้เรียมดีเรียม
เล่เก่งกว่าโยเคเล่
เอาไปเก็บให้
ดีแลบเรียมดีแลบคุ้มสุด
คุ้มสุดแล้ว
ดีแหละเอาไปเก็บ
ดีแลบอะ
ที่ดีแหละไว้เก็บเลยเอาไปเก็บไอ้นี่
เฟี้ยวสุดแล้ว
เจอโค้ชกูหนีไอ้สัตว์ส่งกานาโชส่งอีเทนส่งไอ้เตวาส่งเนโตลงหมดเลยสัตว์
เอนโชได้อยู่เนี่ย เอนโซเฟร์นันเดสอะ
เน้นมอไซค์
พูดถึงดีแลบก็พอใครก็ได้
ไอ้เหี้ยมันส่งไปทับกันน่ะ
เก็บดีแลบไว้ถือว่าไม่ได้ซื้อแล้ว
ถ้ามีโค้ชนะแล้วมีดีแลบเอสเตบาวเอาเอสเตบาวยืนหน้าเป้ายังดีอยู่
ขายออก
ไม่เอาเนโต้ไอ้สัตว์เนโต้ยืนหน้าเป้าดีกว่า
กลัวกันนะ
ถ้าถ้าถ้าไม่มีเจ้าไปโดนะเอาเนโต้ไปยืนหน้าเป้าซะ
ยืนกันมั่วเลยกูนั่งดูกับจิวยืนกันมั่วแบบมั่วมาก
เออ
ตามเมื่อกี้ ไอเคก็อีกคนเล่นดีอะไร
อะไร
โชคเนี่ย
ครับ
คะแนนเต็มสิบเท่าไหร่เอาไปลบหนึ่ง
สอง
เอาไปหนึ่งพอ เล่นดีเกินเหตุเอาไปหนึ่งพอ
ต่อไปก็ตาเราเออเรา ถ้าเสมอก็ออก
ถ้าเสมอเราก็เจอ
เล่นบ้านใครเนี่ยวันนี้ลิเวอร์
เล่นมาริเวอร์
บ้านลิเวอร์โดน แม่งลิเวอร์อะ
แต่วันนี้วันนี้วันนี้อาร์นอนแม่งแพ้นอกบ้านเลยสัสเจอลีดแน่ บอกให้มันเจอลีดแน่
แพ้ลีกก็ไม่ต้องเอาแชมป์เนี่ย
ไม่มึงมึงโดนแน่เพราะลีดแม่ง
พี่ติววันจันทร์เตะกี่โมงอะพี่
เหี้ย
ซิตี้เจออะไร
ที่สอง
พรุ่งนี้อ่ะ
เว้ยทัน
ซิตี้เจออ่อนนะ
ไอเคตั้งกล้องได้ตรง
ซิตี้เจออ่อนอยู่ บอกให้ว่าลีดลิเวอร์พูลยังยังโดนเชลซีก็โดนเหมือนกัน
กากไง
แมนยูก็โดนไอ้เหี้ย
กาก
ไอ้เหี้ยลีดแม่งก็อยู่ทีมใหญ่
โอ้พรุ่งนี้ซิตี้เจอสเปอร์ง่ายที่อะไร
ง่ายง่ายมึงเชื่อกูดิสเปอร์ไม่เอามันไปเอาถ้วยแล้วส
เออแต่สเปอร์ช่วงนี้ไก่ไก่
ไอ้หลอกเด็กพี่
เปอร์ไปเอายูฟ่าแล้ว
เคครับเดี๋ยวตาหน้าน้องเคพักนะ เดี๋ยวให้น้องเดี๋ยวให้น้องคนนั้นลง
ข้างไหน
คนนั้น
โกหลังกูยืนหลังคู่กับใคร
ไม่น้องเขา เล่นเป็นตาเดียวไง
ไม่ใช่เชลซี
เออเล่นหลัง
เออยืนคู่กูก็ได้งั้น ใคร
จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน
มันเก่งนะเว้ย
รู้จักด้วยเหรอ
นี่ก็
เอาก็มีคลิปอยู่ไง
ทำไม
ก็นั่นไง
ไอ้วิทมันยังน่าบอกพรีเมียร์ลีก แต่หลังๆมาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยฮาวฮาวมันก็ยืนแต่ลิซ่าลง
ลิซ่าไวกว่าไอ้เหี้ยแต่ว่ามันได้ลูกหม่งเฉย
ลิซ่าไม่อยู่วงแบ็คพิงค์เหรอพี่
นันหน้าลงนะ
นั่นมันลิซ่าอันนี้มันวิซ่า
เดี๋ยวนันหน้าลงสู้กับทีม
อะไรอะไรทีมสวะ
คนเล่นหลัง
ชื่อหนูนะ
อย่าบังโซ่
หนู
หนูไอ้เหี้ยอะไร
หนูน้องทิน
กูชื่อตู่อะแล้ว
เป็นผมผมเอาน้ำสาดแล้วพี่
กูชื่อตู่อ่ะกูชื่อตู่
ชื่อนกชื่อนก
อย่ามาอย่ามาแย่มากูเดี๋ยวกูราคาสามศูนย์ ไอ้พรุ่งนี้ที่อะไรอาทิตย์หน้าไม่เหรอ
กูเลือก
เรื่องพี่เต้
กูอยากเย็บอยากเย็บ
พี่ติวเจอทีมใครอ่ะลืมเลย
ปัญญาอ่อนเหี้ยอะไรสาระ
ไร้สาระจริงไม่แต่มันเป็นกลยุทธ์การหาเสียงไง
เฮ้ยมันมันบอกมันบอกว่ามันนี่นะเว้ยแบบอยากอยากให้มันมันถ้าถ้ามันได้เป็นนายกมันจะให้การไลฟ์แบบเต๋อขนาดเลยแล้วก็ฝัง
ก่อน ยำ มันปัญญาอ่อน
ตาเบ ก็ใช่มันปัญญาอ่อนไงกูเลยแบบกูเลยแบบอ้าวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ก่อนก่อนกูมาเตะบอลอะครับ น้าน้ากูโทรมาใช่ป่ะบอกว่า คนภูมิอ่ะ ที่อยู่เขตคันนายาวเพื่อไทย เขาสั่งให้กูเลือกพรรคเขา
ได้เงินไหมล่ะ
เขาเป็นคนช่วยคดีกูเรื่องรถชน
ได้ได้เงินไหมล่ะ
ไม่ได้
ไอ้นุ๊ก
แต่กูไม่เลือกอยู่ดี
digital footprint digital footprint
ไม่กลัวหรอกไอ้เหี้ยกูพูดตั้งแต่ผีควยแตกแล้ว
เพราะว่าคลิปมันลง YouTube ทุกอาทิตย์
กูรู้มึงตัดตัดชื่อไม่ออกไง
ไม่มึงตัดเลยไม่ต้องเอาลงเลยสรุปไอ้เหี้ยแม่งหาดูทุกคลิปก่อนเลยแบบไอ้เหี้ยเพราะว่ามันพูดกันเยอะก่อนเยอะเยอะเกิน
แค่เดมิเต้โดนเยอะสุด
ได้อยู่เราไป
เอาไปที่ไปแล้ว
เดี๋ยวกูพักก็ได้ นู่นพอสกร
เอาพี่พักแล้วใครลงอ่ะพี่จ
โอเคงั้นงั้นกูลง เสมอ เสมอนี่
เสมอที่อะไรจะแดง
ำแดงน้ำ
แดงดำใครนำ
แดงนำนี่พี่
แดงนำเหรอ
แดงนำ
ไม่น่าเชื่อ
สามแล้วมั้ง พี่จำสามแล้วมั้งพี่
เอาเรื่องตั้งแต่ตัวเจ
ให้มันได้เลี้ยง
อาทิตย์หน้า
ไม่รู้เรื่อง
แล้ววันไหนเลยก็ได้ทำท่าเลย
เออ
โดนมาทีนี้ทำ
คือมึงเป็นหน้าอาร์เซนอลถ้ามึงยิงไม่ได้มึงก็ไม่ต้องเป็น
เฮ้ย
ใครก็ได้
ฟอเรสไม่เคยบุกบอลเว้ย บุกบอลบุกบอลดูบุกบอลดิผมมาฟอเรสไปจำเติมมึงมึงไม่เข้าแน่
ที่
ใช่ไอ้นี่มันไอ้นี่ไง
ใครทำก่อน
ออสออสเตก้า
ใครทำ
แต่แม่งก็หนึบนะ
มันก็ดีแต่มันไม่ใช่หน้าเป้าไง
ไอ้เหี้ยโกสำรองแมนซีอ่ะ
เออเมริโน่เล่นดีกว่า
พี่จามพี่พักแล้วใครลง
เมริโน่
เอาคนที่มันได้ที่มันมีประโยชน์มากกว่าพี่
เพราะว่าทับปอร์ตก็มี แล้วก็โดนารุม่า
เอาแสดงว่า
เพราะเราต้องเราต้องเอาสองสกอร์ไง
มึงออกมันยืนหน้ารู้ว่าหน้า
ก็ตาหน้าผมพักใช่ไหม
ใช่ต้องให้
กูจะไม่หนึบนะที่แม่งเซฟโคตรเซฟเออะ
น้องเขาลงเราจะวนกันพักไงอยู่แล้ว
ไม่แล้วใคร
เซฟเซฟไอ้นี่มันเซฟแต่เซฟป้า
เรามีใครอ่ะหนึ่งสองสามสี่
โลมั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โหแม่งแม่งเซฟ
เดี๋ยวพี่เอาเป็นโกตาหน้ารู้แค่นั้น อีกหกคนเฮ้ยไอ ตาหน้าเดวิด
เรามีหกคนนี่
ลงบอลลงพี่ตีลง นุก แล้วก็โบ๊ท โอ้ยเออไอเคพักตีนึง มึงยืนหลังกับมึงยืนหลังกับโบ๊ท แล้วก็โบ๊ทกับบอลตกลงกันเลยว่าจะอยู่ฝั่งไหน
จะยืน จะยืนมั่ว
ตีหน้าเป้าเดวิดกลาง โอเคนะ มึงตกลงกันดีสองคนเนี้ย
กูขวาเนี่ยโอ้ย
ไอ้
อุ้ยถ้าถ้าถ้ายืนตายแล้วมันจะค่อนข้าง
ตีครับ ตาเรา กับพี่
ยกยกตัวอย่างแบบว่า
หมดเวลาครับ
หมดเวลาครับ
ลงเลยพี่